สนับสนุนโดยใหม่บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
นี่เขาทำอะไรอยู่กำลังนั่งพิมพ์อะไรอยู่เหรอ
พิมพ์คุยกับเพื่อน
กำลัง ตอบแชทน้อง
เออ
แอบเมาส์
สวัสดีครับ ผมกบสุพจน์จากยุ้งข้าว เรคคอร์ดครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการถามเพื่อซีซั่นสองครับผม
ซินเดอเรลล่ามีคนแคระกี่คน
คนแคะมีคนแคะซินเดอเรลล่ามีคนแคะกี่คนซินเดอเรลล่าน่าจะห้าคนหรือเปล่าครับ ถูกแหละผมว่า
คนที่มีคนแคระคือสโนไวท์และเขามีเจ็ดคนด้วยไปดูเวอร์ชันไหนมาซินเดอเรลล่ามีคนแค่ห้าคน
อ๋อ โอ้โห
<laughs> คือผิดทั้งจำนวนผิดทั้งอะไรทุกอย่าง
ติดเรื่องด้วยนะเนี่ย
ม้ามีลายเรียกว่าอะไร
ก็ม้าลายสิครับ
เออเก่งเนาะแล้วม้าลายมีสีอะไร
<laughs> ม้าลายมีสี สี สีขาวดำ
สีพื้นคือสีอะไร
สีพื้น สีดำ เอ้ยสีดำ
เฮ้ย
สีขาว สีขาว
เฮ้ยแน่ใจกับคำตอบเป็นคำตอบสุดท้ายไหมคะ
ถูก ถูกต้องครับ
ผิดค่ะสีพื้นเขาคือสีดำ
เอ้า เอ้า จริงเหรอครับ
จริงแล้วก็พาดด้วยสีขาวความรู้นะอันนี้ความรู้นะ
Okay.
ความรู้เลยครับ
<laughs> แมงมุมมีกี่ขา
แมงมุม แมง แมลง
นี่นี่นี่
แมลง แมงมีหก
ความรู้สมัยเด็ก
แมลงแปด
วิทยาศาสตร์
เรื่องแมลงหกหรือเปล่า แมลงหกหรือแมลงแปด แปด แปดครับ ตอบแปดครับ
ถูกต้องค่ะ
<laughs>
<laughs> คุณได้รับรางวัลสามหมื่นบาทจากเต้ยจักริน
เออบ้าบอจริงเชียว
<laughs> อ่ะไหนๆก็พูดถึงเต้ยแล้วคำถามนี้สำคัญมาก
ครับ
สนิทกับเต้ยมากไหมคะ
สนิทมากครับผม
แล้วระหว่างกบสุพจน์กับเต้ยจักรินที่ใครหล่อกว่ากันคะ
โอ้ก็ต้องผมอยู่แล้วครับ เขาเทียบไม่ติดหรอกครับ เขาเทียบผมไม่ติดเลย เขาได้แค่เท่านั้นเอง เต้ยจักรินเนี่ย
เออบ้าบอจริงเชียว
อาชีพในฝันอาชีพแรกคืออะไรคะ
อาชีพในฝันอาชีพแรกของผมคือ ตำรวจครับ
Okay.
อ๋อแล้วทำไมถึงเปลี่ยนอ่ะ
ก็ด้วย ด้วยการเกเรในเรื่องเรียนนะครับ ผมก็เลยเรียนไม่จบก็เลยทำให้ผันมาเป็นนักร้องงานเลี้ยง ผันตัวเป็นนักร้องงานเลี้ยง แล้วก็ได้ร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ สิบห้า ครับผม
นึกว่าเกเรแล้วก็โดนตำรวจจับบ่อยเลยเริ่มไม่ชอบตำรวจแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ขนาดนั้นครับ
อ๋อแต่เราก็ไม่เคยทำแหละ
ทำครับ
<laughs> โชว์มุกตลกหนึ่งมุกค่ะนั่นน่ะสิ
ผมจะโชว์มุกอะไรดี
ไม่เอาแบบมุกที่ฝังมาไม่เอานะ
ตัวไม่ได้เพราะว่าไม่มีครับ ไม่มีบริเวณจุดให้ฝัง
เล็กขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> พูดถึงเพลงค่ะ
ครับผม
เพลงเพิ่นซอยเจ้าเฮาซอยจุ๊กจงอธิบายคำว่าซอยเจ้าค่ะ
ซอยเจ้าก็คือ ก็ตรงๆเลยแหละครับ ตรงตัวเลย
คือ
เป็นการที่ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกัน แล้วเขาก็ กำลังพากันไปซอยอยู่ครับ เขาอาจจะพากันไปทำกับข้าวด้วยกันก็ได้ครับผม
เออ <chuckles>
เขาอาจกันไปซอยผักชี ซอยผักกาดอะไรเงี้ยครับ แผล แผลข้างถลอกหมดแล้วผม
<chuckles> งั้นมาร้องเพลงนี้กันเลยค่ะ
เพิ่นซอยเจ้า ขณะที่เฮาซอยจุ จุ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  นี่แหละเมนู กินฉลองความเศร้า เพิ่นซอยเจ้าเฮาซอยสิ้นจุแจวเงาเงา จุอาจุอากับเขา จุอาจุอากับเขา แต่บักขี้เหล้าขอเมาให้ตาย
จุอ้า จุอ้า <laughs>
มันเป็นเสียงร้องตอนตอนหั่นผักครับผม
อ๋อ นึกว่ากินซอยจุ๊แล้วมันเผ็ดใช่
เจ้าบ่าว ตอนเจ้าสาวถูกเจ้าบ่าวพาไปซอยผักครับผม
เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเขาจะต้องซอยผักกันทำไม <chuckles>
ใช่ครับเขาหิวหิวรอบดึกครับผม
ฮะ
ครับ ฝากผลงานด้วยครับผม ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมกบสุพจน์นะครับ เพื่อนซอยเจ้าเฮาซอยจุนะครับ ฝากเข้าไปติดตามทางช่อง YouTube ของยุ้งข้าว เรคคอร์ดครับผม หรือว่าพิมพ์ชื่อเพลงไปเลยครับ เพื่อนซอยเจ้าเฮาซอยจุกบสุพจน์ ได้ชม เอ็ม วี สวยๆ แล้วก็เพลงเพราะๆแน่นอนครับผม ฝากติดตามด้วยครับ
คลิปนี้ออนในคุกนะคะ
ครับ ถ้าฟังแล้วจะอยู่แดนไหนก็ช่างจะเป็นแดนสนธยาเลยครับ
<chuckles> <laughs>